โอมสิทธิท้าวฟื้นจราศี ให้ลูกมีคนรักคนเมตตางงละสิว่าทำไมอยู่ฟ้าถึงมาร้องเพลงคาถาขุนแผน จะบอกว่าชีวิตตอนนี้ปังไม่ไหว ปังมากเลยค่ะ ไอเรามันก็สายมูอะเนาะกำไรที่เขาบอกว่าเรียกเงินเรียกทองพี่ฟ้าก็มีค่ะ และที่สำคัญนะเรื่องดูดวงไม่เคยพลาดเลยนี่แถมตอนนี้นะคะตั้งวอลเปเปอร์เป็นนี่วอลเปเปอร์ของ dtac เสริมมงคลไปอีก จะบอกว่าเข้าวงการนี้เนี่ยพลาดไม่ได้นะคะ อีกหนึ่ง item นะคะคือ dtac เบอร์มงคลเฉพาะคุณค่ะพี่ฟ้าเชื่อเรื่องตัวเลขมากเลยนะคะ เพราะว่าก็เคยเจอกับตัวมาแล้ว เพราะว่าคิดว่าตัวเลขอะส่งผลต่อเรื่องของดวงของเราเหมือนกันนะคะ พอเปลี่ยนมาเป็นเบอร์มงคลเนี่ยอะไรที่ติดขัดก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเบอร์มงคลของ dtac พี่ฟ้าจะบอกว่าอาจารย์ช้างเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทางด้านศาสตร์ตัวเลขเนี่ยเป็นคนมาเลือกเองเลยนะคะ พิเศษมากเลยนะคะ เป็นเบอร์ล็อตใหม่ค่ะ คือเขาทั้งสวยแล้วก็มงคลอยู่ในเบอร์เดียวกันนะคะ แล้วไม่ต้องเลือกเลยเพราะว่า dtac เนี่ยเขามีเบอร์ที่เขาเรียกว่าเป็นเบอร์แบบเฉพาะคุณเลยนะคะ เรียกว่ารุ่นสวยมงคลตรงวันเกิดนะคะ เป็นเบอร์มงคลตรงดวง ก็คือจะมีทั้งเลขคู่เลขเรียงเลขตองนะคะ แล้วก็เลขแบบเป็นคู่แบบสวยๆให้ได้เลือกกันค่ะ ถ้าใครที่สนใจจริงๆเนี่ยจะรู้เลยนะคะว่าเลขสวยเลขมงคลเนี่ยแพงมาก แพงเกินต้านมากแม่นะคะ แต่ว่า dtac เนี่ยเขาไม่เสียค่าเบอร์เลย ใครที่สนใจนะคะ ไปคลิกลิงก์ที่หน้า bio เลยนะคะ พี่ฟ้าปัก ลิงก์ไว้ให้แล้วครับ ซึ่ง dtac เบอร์มงคลเฉพาะคุณเนี่ยดีตรงที่ว่าเขาจะคำนวณแล้วก็เรียงตามวันเกิดเราจริงๆนะคะ ลองไปเช็คดูหน้าเว็บของ dtac ได้เลยนะคะ ลองไปกรอกวันเกิดแล้วก็เลือกเบอร์ได้เลย ครบจบที่เดียวนะคะ การันตีค่าเบอร์0 บาทนะคะ หรือว่าจะไป search ใน Google ก็ได้นะคะว่า dtac เบอร์มงคลเฉพาะคุณก็ได้ค่ะ ถ้าใครที่ลังเลนะคะ ว่าเบอร์ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นมงคลหรือเปล่า ดีหรือเปล่าสวยหรือเปล่านะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่เข้าไปคลิกลิงก์นะคะที่ bio ที่พี่ฟ้าแปะไว้ให้ค่ะ หรือจะปรึกษากับ dtac ทีมมงคลก็ได้นะคะ เข้าไปที่ dtac Shop ได้ทุกสาขาเลย พนักงานทุกคนเนี่ยเขาผ่านการ train กับอาจารย์ช้างผู้เชี่ยวชาญเรื่องของศาสตร์ตัวเลขมาแล้ว เขาจะสามารถที่จะแนะนำแล้วก็ช่วยเลือกตัวเลข หรือว่าเลือกเบอร์ให้กับทุกคนได้ค่ะ อย่าช้านะคะทุกคนเบอร์ดีแบบนี้เนี่ยที่ dtac เท่านั้น หรือว่าจะ search Google ก็ได้ค่ะ dtac เบอร์มงคลเฉพาะคุณนะคะ หรือว่าจะไปคลิกลิงก์ที่หน้า bio ก็ได้ค่ะ